มาแล้วมาแล้ว ผัดบวบค่ะ ผัดบวบใส่ไข่อายทวนๆเลยเอาซดเบิ่งยาย
เอาได้ เหมือนกัน อืม แซ่บว่ะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บก็ซด อากาศเย็นๆก็เลยหาแนวร้อนๆให้คุณยายซด ผัดบวบ ผัดบวบเหลี่ยม เทิงใส่หมูเทิงใส่ไข่ใส่ไข่เน้นๆเน้นๆไข่ให้คุณยายได้กินไข่ค่ะ นี่ซดกินไข่แน่นั่นยาย เนี่ย ซดกินไข่ให้แน่นี่ไข่ลอยอยู่เทิงๆนี่เนี่ยซดให้แน่นี่กินไข่ให้แน่ <laughs> อยากให้กินไข่
เที่ยวได้ก็บอกกินได้ไข่
เออ
ของไข่ต้มของไข่ผัด
เออ
ของไข่ทอด
<laughs> พองนี่หมายถึงว่าทั้งไข่ทอดทั้งไข่ต้มทั้งไข่ผัด ทั้งตุ๋นจังซี้พองไข่ต้มพองไข่ ภาษาอีสานท้องถิ่นเฮานะคะ พื้นบ้าน
มันใส่ได้หลายแนวตัวเนาะ
อยากให้กินไข่ก็เลยเฮ็ดแบบหลากหลายเมนูมาให้กิน ผัดนี่ต้องใส่น้ำหลายๆค่ะพี่น้องผัดนี่คุณยายเลาสิซดน้ำก็เลยว่าเป็นหยังผัดคือได้ซดน้ำพี่น้องสิว่าถามเนาะ ผัดนี่คุณยายเลาสิมักซดน้ำก็เลยต้องใส่หลาย บ่ว่าเป็นผัดผักบุ้งผัดหยังก็ตามนะคะสิใส่น้ำให้คุณยายได้ซด
กินสดน้ำมันก็รองคอตัว
บวบก็เปื่อยๆได้ยายต้มบวบให้เปื่อยอยู่กินตอนบวบนำมันจั่งหวานหวานบวบ <laughs> ตอนหมูเฮ็ดใหญ่โพดบ่ ชิ้นน้อยๆก็มีตั่ว เนี่ยชิ้นเล็กๆเนี่ย อากาศหนาวๆได้ซดน้ำ ร้อนๆมันก็โล่งคอคล่องคอ แซ่บแม่นบ่ยาย ผัดบวบ กินตอนบวบให้นำแหน่ บวบหวานๆ <laughs> อันผู้เฮ็ดนี่ว่าแซ่บอย่างคักเด้พี่น้อง ผู้เฮ็ดนี่ว่าแซ่บแซ่บ แต่ผู้กินจักสิแซ่บนำบ่แซ่บนำดอก แซ่บบ่ ตอบให้ชื่นใจแหน่ติ
ผู้กินก็แซ่บคือกันล่ะเนาะ บ่แซ่บสิกินเอา
บ่แซ่บสิกินได้หลายคำปานนี้บ่ว่าติ ก็แสดงว่าแซ่บอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าซดใกล้อันเคิ่งถ้วยแล้ว เบิ่งจากลักษณะท่ากินแล้วก็คือสิแซ่บอยู่ดอก แต่ว่าคุณยายแซ่บบ่แซ่บ คุณยายก็สิให้กำลังใจลูกตลอดนะคะว่า มื้อนี้แซ่บ มื้อนี้แซ่บ จั่งซี้ คุณยายลาวสิมักให้กำลังใจลูกตลอดเลย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ